ต้องบอกคนดูก่อนว่าเพลงนี้มันโคตรยาก มันไม่ใช่ที่ของเราวะเพลงเนี้ย
ไปเลยไปเลย
นี่คือการเริ่มเต้นของพี่เสกค่ะ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือน
ถ้ากูเต้นมันจะเป็นอย่างนี้
ปังปังปังกะละมังสักผัก
อะไรคือคำว่าได้
Let go. 넌 날 반쯤 미치게 만들어. You got me like cray, cray, crazy love.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบริ้งอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ Brinkkty and Friends ลองเรียนเต้นรอบที่แล้วคือเราทำ Next Level aespa ไปแล้ว
I'm on the next.
ได้แค่เดียว กระแสตอบรับในคลิปนั้นคือปังมากนะคะ คนดูชอบกันมาก เราทั้ง ห้า คนจะกลับมาเต้นอีกครั้งนะคะ รอบนี้เราจะมาเต้นเพลง LOCO ของ ITZY นะคะ
You got me like cray, cray, crazy love.
ซึ่งบิงคัดมาแล้ว ห้า คนว่าเด็ดจริงๆ เพราะอะไร เพราะเพื่อนคนอื่นเขาไม่รัก แต่เรารักกันไง
คือเวลาที่เราอะโทรหาบิงอะมันก็จะมีมีเสียงแบบ LINE MELODY ตลอด แล้วแต่ละรอบคือเพลงไม่เคยซ้ำกันใช่ไหมแล้วเวลาฟังแต่ละทีอะมันก็ติดหูแล้วมีวันหนึ่งเราก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย มันติดหูมากเฮ้ยอยากเต้นเพลงนี้อะสุดท้ายก็เลยได้เพลงเนี้ยมาว่าโอเค
บิงเนี่ยเป็นพวกที่เปลี่ยนเสียงรอสายในมือถือเป็นว่าเล่นก็คือถ้าเพลงไหนมาปุ๊บเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนตลอดเลย ซึ่งแบบล่าสุดอะคือเราใช้อยู่ สอง เพลง แล้วเราก็เลยเปิดโหวตไปแบบให้เพื่อนๆใน ไอ จี ช่วยกันเลือกว่าเราจะเต้นเพลงไหนดีก็มี เอ็น ซี ที Dream เพลง Hot Sauce แล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือเพลงเพลงนี้ที่เราจะมาเต้นกันของ ITZY นะ ซึ่งผลโหวตคือแบบโคตรเฉียดฉิวอะขอบพระคุณคนดูมากที่ไม่โหวต Hot Sauce เพราะว่าไม่งั้นนะมึงจะตายกันทั่วหน้าบอกเลยคือมันยากมาก แค่นี้ก็หนักแล้ว
แต่กูสงสัยว่าแบบมึงมี LINE MELODY เยอะมากคือยังไงนะ
เหตุผลที่เรามีแบบ LINE MELODY เยอะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วบิงเป็นคนที่ชอบโทรมากกว่าการพิมพ์ไลน์พิมพ์แชทอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ในทีมโทรโหดโหลดเมโลดี้เราเป็นคนที่แบบค่อนข้างให้ความสำคัญกับ LINE MELODY มากคือเอาง่ายๆคือเสียงรอสายต้องมาก่อน อย่างอื่นว่ากันเสียงรอสายต้องมี แล้วตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ LINE MELODY LINE Sticker ธีมแล้วก็อีโมจินะคะ นอกจากได้ point แล้วนะคะ ยังได้รับสิทธิ์ลุ้นของรางวัลรายวันอีกด้วย
โอ้ คุ้ม
ยังยังไม่รู้เลยป่ะของรางวัลอะไร
ก็โหลดไว้ก่อนมีของรางวัล
ก็โหลดไว้ก่อนไงสำหรับคนที่อยากลุ้นรางวัลนะคะ นอกจากของรางวัลรายวันจะมีของรางวัลใหญ่อีกด้วยเวลาเราซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ transaction number มา ถ้าตรงกับที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็จะได้รับ daily reward ไปเลย ของรางวัลรายวันนะคะ ก็จะเป็นพวกทองคำสร้อยคอทองคำสองสลึง Galaxy Flip Phone PlayStation Shopee คูปองโค้ดแล้วก็สุดท้าย iPhone สิบสาม ต้องบอกพวกมึงก่อนว่านี่คือแค่ของรางวัลรายวัน
นี่รายวัน
ยังมีอีกแค่รายวัน ตอนนี้แค่ luck กับ Daily Reward นะคะทุกคนแต่ว่ายังไม่พอเพราะว่ามีของรางวัลใหญ่ อันนี้ใหญ่จริง Honda City ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่ามันมีอีกนะคะ ถ้าใครก็ตามที่ซื้อ Line Melody Line Sticker Theme หรือว่า Emoji นะคะ แล้วแชร์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ได้จากแคมเปญจะได้ Extra Point เพิ่มขึ้นอีก ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ อย่างเช่นสมมติมึงซื้ออันนึงแล้วมึงจะได้ transaction number มา อย่างเช่น transaction number มึงลงท้ายด้วย เก้าสิบเก้า มึงจะได้ Extra Point ที่ เก้าสิบเก้า พอจบแคมเปญนะคะ ใครที่ได้ Extra Point สูงสุดก็จะได้รับรางวัลใหญ่อีกรางวัลหนึ่งก็คือรถที่เพิ่งมาล่าสุด
โอลัก
ORA Good Cat สี่ร้อย Tech
ของจริง
อันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุด โอ้ยแจกหนักรักจัดเต็มมากสำหรับคนที่อยากร่วมนะคะ ระยะเวลาแคมเปญตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ถึงวันที่ หก มกราคม รีบๆไปตำกันนะคะ อะไรบ้างคะ
ทั้ง LINE Melody LINE Sticker ธีม แล้วก็อีโมจิ
ด่วนๆ
แล้วตอนนี้ทาง LINE Melody มีโปรโมชั่นคุ้มๆตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาด้วยนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พร้อมที่จะเรียนเต้นหรือยังคะเพื่อนๆ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
อ่ะมึงรับบทเป็นใคร
วันนี้เป็นลีอาค่ะ
อ่ะก็คือทรงผมจะต้องเป็นมัดสองแกะใช่ไหมคะน้องเบสบอล
เปรียวกับเฉียว
กับลุคลีอา เฮ้ยเฮ้ยมึงอ่ะรับบทเป็นใครรู้ยัง
เยจีอเวจี
แต่มันเป็นอะไรที่มึงเหมาะเว้ย
ไอไอความเห็นนี้คือมึงคนเดียว
คือคือเหมือนมึงเป็นแบบ the best อะเป็น main dance อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมึงเป็นใคร
เป็นแชยอง
แล้วก็บิงเป็นริวจินนะคะเดี๋ยวตอนนี้แต่ละคนกำลังเซ็ตผมเตรียมผมให้พร้อม คือถ้าได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เหมือนเดิมผมเราต้องเป๊ะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ของคลิปนี้เซอร์ไพรส์มากๆ จะมีชายหนึ่งเดียวของเรามาเต้นด้วยนะคะ ในคลิปนี้ เลแกนจะรับบทเป็นยูนาค่ะ เป็นมักเน่ของวง
อยู่นาที่ไอแบงค์ครั้งที่แล้ว
ใช่
I'm the mafia.
แล้วก็รอบนี้นะคะ เราเรียนเต้นกับน้องคนเดิมก็คือน้องฟลุกนะคะ ที่รอบที่แล้วเขาสอนเราเต้น aespa เพลง Next Level ไปจนเราแบบ
เป็นไปอีก next level แล้ว
เป็นอีก next level แล้วก็คือบอกเลยว่ารอบที่แล้วเต้นไปเนี่ย พูดง่ายว่ามั่นใจ มั่นใจว่าวันนี้ทำได้
เบรก
มึงคือกูว่าน้องคนสอนเขาต้องถอนหายใจร้อยรอบ
น้องเขาหัวใจนักสู้อะไม่แต่วันเนี้ยกูว่าหนักเลยอาการหนัก
มึงว่าวันเนี้ยใครเต้นได้มากที่สุด
พิงเพราะอีพิงมันมี base การเต้นมันเคยเป็นเลน
เอาง่ายๆอีพิงอ่ะอีพิงดีกรีลีดธรรมศาสตร์กูว่ามันต้องได้ไม่มาก
มันต้องมีความจำไม่มึงอวยอวยมันไปยับยับเลยในคลิปเพื่อให้คนเขาไป expect กับมันไม่ต้องไป expect กับพวกกู
อ่ะคนสอนฮะโอโอเคเออ energy มาล้นอ่ะครูสอนของเราค่ะ
สวัสดีค่ะครูฟุกค่ะ
อ่ะคนดีคนเดิมน้องฟุกรอบที่แล้วปวดหัวขนาดไหน
เป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรนนะคะเราเล่นเราเล่น
รอบนี้เตรียมตัวมาพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมากค่ะ
ต้องถามก่อนว่าเพลงนี้กับเพลงที่แล้วอันไหนยากกว่ากัน
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
อันนี้ยากเลย
จริงๆก็ไม่ยากหมดนะไม่ค่อยไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ถ้าพวกมึงเต้นกันได้
กูขอบอก challenge ในวันนี้เต้นไม่ได้ไม่กลับ และนี่คือคนที่เป็นยูนา น้องฟุกน้องฟุกคนไหนท่ายากสุด
ยากทุกคน
ยากทุกคนเลยเหรอ
ยากทุกคนเลย
จริงเหรอ
จริงถ้ามันเร็วมากมันแบบใช้พลังมาก
อ่ะมึงลอง
ลองค่ะ เฮ้ย ได้เลยอ่ะ
เอออย่างเงี้ยมันต้องอย่าง
ไข่แกง
ยูจินผมตรงนี้เหรอ
ตรงนี้สองสี
เหรอวะ
เซียหรือเปล่าเนี่ย
ทาปากก่อนนะ
เฮ้ยอ่ะฮะ อีแพนเค้กไม่ควักผู้ชายขึ้นห้องอีกแล้วนะ ไม่ใครนะ
ยูนา
อีแพนเค้กมึงทำอะไร
ได้อยู่นะ
ยูนายนะความซวยเนี่ย โอ้ยได้ฟาร่าด้วยอ่ะ
มึงสงสารมันเถอะสภาพมันเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนออกมาจาก
เอ๊ะ
เฮ้ยเหมือนนะเนี่ย
เหมือนนะ
What you staring at, you looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue. I will never be what you expect.
เนี่ยเราต้องกลับขออภัยบิจี้ก่อนนะคะที่วันนี้ยูนามาในลุคนี้ พอดีคิวคนอื่นมันแน่นปกติหน้าที่นี้ต้องเป็นแบบรอบที่แล้วทุกคนแบบอุ้ยเหมือนมากปังมากสวยมากรอบนี้เจอยูนาไป แบบไม่ว่าง
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย แล้วเงยหน้าที่หนึ่งสองแล้วปัดสามสี่ไปเลยเออ หนึ่งสองปัดสามสี่แล้วเดินขาขวา ขาซ้ายแล้วมันจะร้องเฮ้ยทีหนึ่ง เฮ้ย เดิน ขวาซ้ายเฮ้ย หน้าอก หัวหัวแล้วก็ซ้ายขวา
เป็นไงคะเป็นไง
ง่ายง่ายก็เหี้ยแล้ว
ห้า หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
และนี่คือการเริ่มเต้นของพี่เสกค่ะ
เป็นเงากันละกัน
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือน
เออ
แค่ท่าเปิดสี่ทุ่มไม่เลิกวันนี้
โอเคมันจะมัน เป็นเงาเป็นเงากันละกัน
อีเลแกนต้องเยี่ยวๆกูบอกแล้ว
ตูดมันก็จะตายห่า
หนึ่งสองไปสาม สี่
โอ้ยมึงเหมือนแบบระบำฉายอีเหี้ย อย่างนี้
ช่วย ชาย
คุณมั่นใจแค่ไหนคะ
เต้นเป็นก่อนเดินอีกอะ
เต้นเป็นก่อนเดินอ๋อ
รวมร่างค่ะรวมร่างแล้วมาเลย inner คือขิงมากตอนนี้ยังขิงก่อน อ่า อมไว้อมไว้อมไว้เลย กดฟันหรือเปล่า
โอเค มึงดูอมบวยพิเศษก่อน อมพระอมพระ
โอ้โหหนึ่งสองเอาไปแล้วไปแล้วหนึ่งสองแล้ว
โอ้ยควาย
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยใช่
หลบทางให้อเวจีไปลงนรก
ไปแล้วไปแล้ว
เจ๊มา
อุ้ย อีนี่แม่งตลอด
เชือกอยู่ไหน
ตอบมาเลยว่าเจ๊ตอบมาเลยว่า
Makes me forget all of my fears just disappear when I'm with you. What you staring at, you looking dumb dumb.
ก็เป็นคนแบบคูลๆอะ
คูลเลยคูลเลยแบบบอยๆเอ้ย อันนี้คูลเลย
No, I don't ever hold my tongue tongue.
ห้า หกเจ็ดแปด
เจจีเธออย่าเล่นสิ
เวจีแล้วไม่ใช่เจจี
โอเค
Never be what you expect.
ถ้ากูเต้นมันจะเป็นอย่างนี้
กะละมังสักผัก
ได้ที่ไม่ติดเลย
Maybe you need to get your eyes checked.
I don't care if you think I'm
ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปด เออ เออ ไอ feel like อะอ่า
รอเลยรอรอ
อ๋อรอรอไม่มีใครลงไม่มีใครลง
มันบอกว่าผมกูเหมือนเพื่อนในฟิตเนสแม่มัน
เพื่อนแม่กูมีคนผมแบบนี้เลยอย่างเงี้ย
เปิดแล้วแต่ฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้เดินมา
เดินดิ
เดินมาฝั่งนี้ถอย
Some problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling.
เบิร์ดเบิร์ดแอนเบิร์ด เอา control หนึ่ง สองสามสี่
ตอนนี้ปัญหาคือเฟิร์นไม่ได้ออกเลย
ดีแล้วมึง
เพราะว่าโดนตัดออกไปแล้ว
เนื่องจากว่ากูเต้นอย่างเดียวกูไม่มีท่อนง่ายๆเลย
เพราะว่ามันยาก ต้องบอกคนดูก่อนว่าเพลงนี้มันโคตรยากมันไม่ใช่ที่ของเราอะเพลงเนี้ยจริงๆเพลงทุกเพลงอะมันไม่ใช่ที่ของเรา
แต่ไม่เจียม
โอเคเดี๋ยวเราจะเต้นอีกสี่รอบก็คือซ้อมซ้อมก่อนเอาจริงแล้วก็สุดท้าย คือถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้นะ อะไรคือคำว่าได้ มึงตบมืออะไรกัน เอางี้รอบสุดท้ายเดี๋ยวพวกเราจะต้องใส่ inner จัดเต็ม inner ยังไงนะ
อมไว้อมไว้
อุ้ย
Let go. 미친단 말이 이해가 안 될까? Oh gosh, 이건 달콤한 똑같아. 출구 없는 방 안에 사방이 너란 거울이야. 굳이 쉽게 말하자면 I feel like I was born to love ya. 넌 날 반쯤 미치게 만들어. You got me like cray, cray, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰어 기분이 up and down. You got me like cray, cray, crazy love. 나도 내가 out of control.
อย่างแรก ต้องขอบคุณน้องฟุกก่อนที่น้องฟุกตั้งใจสอนขนาดนี้ บอกตรงๆว่าใช้ความพยายามอย่างมาก สภาพตอนจบคลิปโพสค่ะ ไม่มึงดูกูกับเลแกน
สภาพใกล้กันอะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเต้นเพลง Loco ของ ITZY นะคะ ก็บอกเลยว่า
สุดยอดไปเลย
เราเก่งมากเราเก่งมากๆให้ภาพมาเล่าเรื่องกลับไปค่ะ ก็เอาเป็นว่ามาทำขำๆนะคะต้อนรับเทศกาลช่วงปีใหม่แบบนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันไปจะบอกว่าเรามีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกนะคะ เรามีของจากไลน์มาแจกนะคะกติกาง่ายมากๆให้เพื่อนๆเนี่ยนับ LINE สติกเกอร์ที่เราซ่อนอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ แล้วก็ไปคอมเมนต์กันใต้โพสต์ Facebook ขอย้ำว่า
โพสต์เฟซบุ๊กเท่านั้น ถ้าไปคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube เนี่ยไม่นับนะ เดี๋ยวเขาจะมีทีมงานเนี่ยสุ่มผู้โชคดีทั้งหมด สาม คน แล้วติดต่อไป
เออ อ่าสำหรับใครที่อยากซื้อ LINE Melody นะคะ ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เข้าไปที่ LINE นะคะ ไปที่แท็บ Home เลือก Melody Shop ส่วนวิธีการซื้อสติกเกอร์เนี่ยก็เข้าไปที่ LINE แล้วก็ไปที่ Home นะคะ แล้วก็เลือก Sticker Shop ค่ะ อยากให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะ รอบหน้าอยากให้มาเต้นเป็นใคร เม้นบอกไว้ใต้นี้ แต่ก่อนจากกันไปเม้นบอกกันหน่อยว่าแต่ละคนทีมไหนกันบ้าง อย่างเราสองคนเนี่ยเป็นทีมแล้ว
กูทีมโทรโหดโหลดเมโลดี้
เออ แล้วมึงอะทีมแชทโหด
ทีมแชทโหดโหลดสติกเกอร์
อยากอยู่ที่เนอร์เค
อ่า
ได้อย่างนี้พากลับบ้านเลย โอเค ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ Happy New Year
미치게 만들어. You got me like cray, cray, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰어 기분이.